มาดูแล้ว
อ๋อวันนี้ใคร
FC คนใหม่ มาแล้ว
เสียตำแหน่งนะเสียตำแหน่ง
ไหนก็มากันแล้ว พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ ขอ เอาอะไรให้ดู ว่า เป็นสิ่งดี
หรือไม่ดีอ๋อ
หรือไม่ดียังไง ไม่มีเตรียมกันมาก่อนให้สองคนนี้ดู ดีป่ะ
ดี
ดีป่ะ
อ่าฮะ
คืออะไรลุง
เรือสำเภา
เรือ
หรือเปล่าพี่
ดียังไงอันนี้ถ้าจะเอามา ตกแต่งอาคารบ้านเรือน
คือเรือเนี่ยถ้าเป็นภาพเรือหรือเป็น รูปลักษณ์ของเรือจำลอง
จ้ะ
ถ้าเรามาตั้งในบ้านแล้วเป็นลักษณะที่ว่ามีการบรรทุกเงินบรรทุกทอง
อืม
และหันหัวเข้าบ้านก็ถือว่าดี
อืม
เป็นการนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง
ครับ
ไหลมาเทมา
อ่า
แต่หัวเรือต้องหันเข้าบ้าน อันที่สองคือการตั้งเนี่ย สูงแค่ระดับสายตาก็พอสูงเหนือศีรษะไม่ได้
อันนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่เป็นเรื
เนี่ย เรือ
อสำเภา
เรือสำเภา
ใช่
คือถ้าเป็นเรืออย่างอื่น
เรือรบไม่ได้
เป็นเรือดำน้ำไม่ได้เป็นเรือที่แบบมีปืนข้างๆมีปืนใหญ่
อ่า
อ่า
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้
ค่ะ
เป็นเรือรบอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
เป็นแบบรุ่นใหม่ไม่ได้
อ่า อันนี้ดี
อืม
ตั้งเข้าบ้านด้วย
ใช่
ตั้งเข้าบ้านด้วย
ดูภาพถัดมา
อืม
เต็นเต็น
โอ้
คิดว่าอะไรคิดว่าอะไร
my god
ทุกคนดู
นอกบ้าน
ที่สำคัญ
บนหัวเลย
<laughs> อันนี้คือภา
เต็ม
พเต็ม
เต็มเต็ม จัดไป
อันนี้ค่ะคือภาพเต็มเอาเสียหายยังไงคุณแตง
โอ้มันเหนือหัวแล้วหนึ่ง
อืม
เออเหนือหัวแล้วหนึ่ง
อืม เหนือหัวเขาหมายว่า
อ่า
น้ำเนี่ย
เหมือนเราจมน้ำอะครับ
เหมือนเราอยู่ตัวจมน้ำ
เออเรา
บ้านนี้ก็คือชั้นล่างจมน้ำหมด
ใช่
เพราะว่าการมีสัญลักษณ์ของเรือและเรือมันแน่นลงผิวน้ำ
ถูก
อืม
อืม นี่เรือสำเภานะ
เพราะฉะนั้น
ใช่
แต่มันสูงเกิน
อย่างที่บอกการ
การ
ของดีของมันดีแต่ใช้งานผิดประเภท
แต่ต้องถูกตำแหน่ง ต้องถูกตำแหน่ง
ใช่
อื
เออ
แก้ไขโดย
เอาออก
เอาออกมาเอาลงมา เอาลงมาแล้วก็เอามาติดผนังที่หัวเรือหันเข้าบ้าน
หันเข้าบ้าน
เอาระดับไหนระดับอ่ะ
ระดับไม่เกินสายตาตัวเอง
อ่า
แบบสายตา
เออไม่เกินสายตาตัวเองต่ำต่ำกว่าสายตาตัวเอง
อืม
ดังนั้นเราก็ไม่จมน้ำแหละ
ใช่ใช่
อ่ะนะเป็นของดี
ใช่
พี่สีถามมาบอกว่าเนี่ยพอดีผมได้ของดี มาจากวัดเลย
อืม
มีของปลุกเสกเลย คือเป็นไซอ่ะ
อ๋อ ที่ดักปลา
อ่ะ แล้วต้องแขวนน่ะ
ข้างบนอ่า
ลุงมีไซที่ไหนเขาไม่แขวนบ้างไหม เวลาที่ได้ของ
ก็มี ก็มีก็มี
ขลังมาแต่ส่วนใหญ่จะแขวน
ก็มี
อ่าใช่คนทั่วไปจะแขวน
คนทั่วไป คนทั่วไปจะแขวน
อ่ะ
แต่
เหตุผลที่เขาแขวน
เออผมก็ไม่รู้ทำไมเขาต้องแขวนข้างบน
คืออย่างนี้ผมเข้าใจว่าพออะไรก็แล้วแต่ที่มาจากทางวัดอ่ะ
เออ
อ๋อ
นึกออกไหม
มันดู
เขา
เขาจะไว้ที่สูง
ศักดิ์สิทธิ์ ใช
เขาคิดว่าเขาต้องวางไว้ที่
่
อ๋อโอเคโอเค
สูงแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
โอเค
เหมือนกับเวลาเราไป ทอดผ้าป่าทอดกฐินมาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีภาพอะไรนะจระเข้อะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
จระเข้อ่า
อืม
เขาก็จะแขวนเอาไว้
ค่ะ
ใช่
เขามองว่าได้มาจากทางวัด
อืม
เป็นของสูง
ก็เป็นเช่นนั้น
ต้องอยู่ที่สูง
ใช่
แล้วให้ทำยังไง
อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่ก็คือถ้าคนรู้ฮวงจุ้ยส่วนใหญ่คือถ้าได้มาส่วนใหญ่ก็คือเขาจะวางหรือไม่ก็พับไว้บนโต๊ะ
ครับ
อืม
เขาจะไม่แบบไปแขวนเอาไว้อะเหมือนคนทั่วไปเอาง่ายๆ
คือโอเค กรณีผมสมมุติว่าได้ของดีของขลังมาจากวัด
เออ ใช่
แล้ว อินฮวงจุ้ยด้วย
อ่า
ก็คือเหนือสายตาเหนือระดับศีรษะไม่ได้
ไม่ได้
วางต่ำก็ไม่ได้เราก็กลางๆไปเลย
อ่า ใส่ตู้
อาจจะใส่ตู้วางบนชั้น
ใส่ บนชั้น
อะไรก็ได้
หรือพับไว้
น่าได้หมด
เหมือนอย่างอะไรนะมีดตัดหวาย ตัดลูกนิมิตอ่ะ
อ่ะ
บางคนบอกดิฉันเป็นเจ้าภาพนี่ ใช่ไหม
มีดตัดลูกนิมิต
มีดอ่ะตัดหวายลูกนิมิตอ่ะ
โอเคโอเค
บางทีคนที่เป็นเจ้าภาพเขาก็ได้มาไง
มันดีเหรอ่ะพี่
คือในแง่ถึงว่าถ้าเรามองในแง่ทางฮวงจุ้ยเหมือนก็เป็นอาวุธ
มันเป็นของมีคมนะ
เป็นของมีคมแต่ส่วนใหญ่ก็คือคนที่ไปทำบุญก็มักจะได้มา
เออ อ่า
อันนี้ ก็คือว่าบางท่านก็ชอบเอามาโชว์ไง
มันโชว์ไม่ได้ใช่ไหมในทางฮวงจุ้ย
คือเขาจะมีแท่นมีอะไรอ่ะโชว์ไว้แต่ทางฮวงจุ้ยเนี่ยห้ามโชว์
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็มีสองอย่างคือหนึ่งถ้าคุณไม่เก็บเข้าตู้ที่ปิดเลยนะคือคุณต้องใส่กล่องไว้
อืม
ครับ
เอาทั้งชิ้นเนี่ยใส่กล่องอีกทีหนึ่งแล้วตั้งวาง
ค่ะ
อ่าโอเค
ไว้
อ่า อ่านี้มี FC นะเข้ามาดูชื่อสินแสโดเรมอนเขาบอกว่าติดรูปเรือแล้วรวยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ555อันนี้หมายความว่าไง หมายความว่าเจ้าบ้านบ้านเมื่อกี้เขาคิดใช่ไหมว่าถ้าติดเรือแล้วจะรวยใช่ป่ะแต่ติดผิดไง
ใช่ อืม
อ่า
อืม
เราก็บอกแล้วว่าต้องเอาลงมาแล้วเราก็ไม่ได้บอกด้วยว่าติดรูปเรือเฉพาะรูปเรือแล้วจะรวย
ใช
อื่ม
มันเป็นปัจจัย
เออ
เราแค่บอกว่าติดให้ถูกวิธีเรายังไม่ได้บอกว่า
หนึ่ง ใช่ใช่ใช่
เราแค่บอกว่ามันนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองถ้าเป็นเรือที่บรรทุก
ก็ ถูกถูก
มันเป็นรูปที่ดีคือไม่ควรติดเรือรบ
อืม
แต่ถ้าคุณอยากจะตกแต่งมีรูปควรติดรูปเรือสำเภารูปเรือขนทอง
อ่า ใช่ อ่า บรรทุกเงินทองหรือ
ใช่ใช่
ให้มีนัยยะของความเป็นมงคลเข้า
สินค้าเข้ามา ใช่
ถูกต้องอืม
ไว้เป็นหนึ่งในพันประการถ้าเกิดจะตกแต่งบ้าน
ใช่ใช่
ใช่
นะไม่น่าจะ
ความสำเร็จมันไม่ได้เดินก้าวเดียวแล้วสำเร็จนะ
ใช่
มันเริ่มต้นจากก้าวแรกไอ้เรือเนี่ยอาจจะเป็นก้าวแรกของคนบางคนก็ได้เออ
ง่ายๆก่อนง่ายๆก่อน
โอ้เริ่มจะมีอันนั้นกันมาว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่า คอมเมนต์กลับว่าทีมงานไม่ได้พูดเลยนะคะ
เออ
ไม่หรอกเขาเพิ่งเข้ามาดูแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อันนั้น ดูไปเลยทันทีว่า คิดว่าเราให้ติดเรือ
เออ
อ๋ออืม
เขายังดูไม่จบ
ครับ
ติดตามดูรายการฮวงจุ้ยของเราไปเรื่อยๆนะคะมันเป็นเรื่องของพื้นฐานไม่ได้สอนว่าทำอะไรแบบนี้แล้วจะมีรวยหรือไม่รวยอะไรยังไงแต่เราจะบอกถึงเหตุและผลก่อน
ถูก แล้วจะ รวย อืม ใช่
ทีนี้ต่อมาค่ะมาถึงเรื่องของขลังของอาจารย์หมา
ครับ
วันนี้ก็เป็นเคล็ดชิ้นหนึ่ง ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ หลายหลายทางด้วยกันนะฮะ เราในวันนี้เนี่ยจะมานำเสนอว่าเป็นเคล็ดที่สามารถ ตั้งในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าตำแหน่งโชคลาภ ตำแหน่งที่เป็นฉายเวยประจำตัว
อืม ครับ
อันนี้
ค่ะ
หรือตำแหน่งหวยใช้ประจำตัวเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถมีโชคลาภได้โดยง่าย
อืม
นะครับก็คือ เราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นคนเลขฮวงจุ้ยอะไรแล้วตำแหน่งฉายเวยประจำตัวเนี่ยอยู่ในทิศอะไร
อืม
นะฮะอันนี้เราก็สามารถตั้งในตำแหน่งนั้นเป็นการกระตุ้นเป็นเคล็ดอีกชิ้นหนึ่ง
ครับ
ที่ใช้กระตุ้นในตำแหน่งนั้นตำแหน่งเจริญของตัวเองตำแหน่งโชคลาภของตัวเองได้ นะถ้าเป็นตำแหน่งของบ้านแบบง่ายๆคือมุมอยู่หน้าบ้านมองเข้าไปมุมในซ้าย
หรือขวานี่ค่ะ
หรือขวาอันนี้ได้สองตำแหน่ง
อันนี้แบบมันพื้น
พื้นๆ คือมันจะไม่ได้ฟิกเจาะจงว่าของใครคนใดคนหนึ่งจะเป็นของบ้าน
ใช่ อ่า
ก็สามารถทำให้ เป็นตัวกระตุ้น หนึ่งในสิ่งเคล็ด ที่จะกระตุ้นให้คุณเกิดโชคลาภได้โดยง่ายอันนี้
หนึ่งในพันอย่างนี้ดีกว่า
อาหารมันมี
อ่า
ในหลายๆอย่างที่จะช่วย
คือมันมีตัวกระตุ้นอยู่เยอะมากที่เราช่วยทำให้เกิด
ใช่
เร่งทรัพย์ได้
ครับ
นะฮะอันนี้ ก็นำมาเสนอให้พวกคุณได้ดูกัน
อืม
ครับ
คำถาม คำว่ามุม ในซ้ายสุดหรือขวาสุดเนี่ย คือ มีคนถามบอกว่าถ้าเกิดทำฮวงจุ้ยแล้วลุงเข้าใจว่าเข้ามาบางบ้านมีส่วนกวนก่อน
อ่า
แล้วเขาคือใช้ส่วนกวนของมุมในซ้ายสุด หรือขวาสุดของส่วนกวนหรือผ่านส่วนกวนเข้ามาอีก แล้วเข้ามาลึกสุดข้างในสุดของบ้านลุงเข้าใจคำถามหนูว่า
คือ เข้าใจ
อธิบาย
คือจริงๆแล้วโดยทั่วไปเนี่ย บ้านเนี่ยมันจะเปิดโล่งนึกออกไหม
ครับ
อ่า
คือเราจะไม่แบบมีกั้นห้องกั้นอะไรให้แบบเยอะแยะมากมาย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในทางวิชาจึงบอกว่ามุมในซ้ายสุดเมื่อมองเข้าไปมองเห็นมุมในซ้ายสุดกับมุมในขวาสุด ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นมุมแรก เอาเป็นมุมแรกเลย
อ่าชัดเจน
มุมแรกที่คุณเดินเข้าจากบ้านยืนที่ประตูหน้าแล้วมองเข้าไปเห็นอย่างกรณี มีท่านที่ถามมาว่าถ้าเกิดเราตั้งส่วนกวนส่วนกวนคือพื้นที่โล่งหน้าบ้าน
อืม
หลังประตู
ค่ะ
บางท่านตั้งฉากไว้ด้านนี้หรือตั้งฉากไว้ด้านนี้แล้วมีมุมอันนี้ก็ตั้งได้ก็เรียกมุมใน
อืม
มุมแรก
ละ มุมแรกของคุณละ
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็ตั้งได้
ก็ได้เหมือนกัน
ได้เลยใช่
อ่ะเป็นอันว่าเข้าใจกันทีนี้มาถึงในส่วนของคุณแตงมีอะไรถูกใจไหมคะ
ถูกใจไม่มีครับ
ยังไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่ะ
อ่า
มาถึง
ฮวงจุ้ยในใจเลย
แห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หมา
แห่งตามหมวกดำฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์มา การติเตียนดุด่าบุคคลอื่น เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะผู้ที่ถูกติเตียนย่อมไม่พอใจ ไม่ยอมรับผิด และยิ่งไปกว่านั้นเขายังผูกใจเจ็บอีกด้วย
อืม
หากมีความจำเป็นที่จะต้องทำ จงนำใจเขามาใส่ใจเรา และนึกคิดดูให้ดีเสียก่อนที่จะทำลงไป
ต้องแบ่งเป็นสองกรณี
ครับ
ติเตียนดุด่าคนอื่นโดยที่
ไม่มีเหตุผลเหรอ
ไม่ใช่ไม่มีเหตุผลนะคือยังไงอ่ะคือไปเรื่อย
อืม
กับติเตียน ตักเตือน
เพราะรัก
อยากให้เขาปรับตัวอ่ะ
อ่า
คุณแตงมีสองกรณี
มีแบบมีเหตุกับไม่มีเหตุ
มีพวกประเภทว่าคนอื่นไปทั่วอ่ะ
ใช่
แบบ
อย่างนี้อ่ะ
อ่า
เอาแบบมีเหตุกับไม่มีเหตุ
อ่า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 
เออ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะบางทีก็อย่างที่บอกทั้งมีเหตุและไม่มีเหตุแล้วกัน
เออ
เออ
แต่ จุดสำคัญก็คือ ลองนึกถึงใจเขา
ก่อน ก่อนจะติเตียนเขา
ลองนึกว่า
ก่อนจะพูดออกไป
ลองกลับกันลองกลับว่าเราไปเป็นเขาดูแล้วเราโดนติเตียน
อืม
เราจะคิดยังไง
เราจะคิดยังไงฉะนั้น
อ๋อ
การที่จะพูดออกไปเนี่ยคุณต้องนึกถึงใจเขา แล้วค่อยสรรหาคำพูดที่จะพูดถ้าอยากจะพูดนะแต่ถ้าจะไม่พูดก็คือ
อืม
ไม่ต้องพูดเลยเงียบไปเลย
ผมว่าส่วนใหญ่ติเตียนก็ไม่ค่อย <laughs> คิด
ใช่
ก็โพร่งออกไปเลยใช่ไหม
ใช่
คือลุง
ก็ไม่ค่อยได้คิดก่อน
สมัยเนี้ย เดี๋ยวเนี้ยไม่ใช่แค่คำพูด พิมพ์อ่ะ
อืมอืม
ขอพิมพ์
เกรียนคีย์บอร์ดเหรอ
หรือว่า เอออย่าง
อ่า
มือลั่นเขาเรียกมือลั่น
เงี้ยก็ถือว่าใช่ไหมที่เราเห็น
มือลั่นมือลั่น
มือลั่น
กัน
วิพากษ์วิจารณ์
เออใช่ใช่อัน
อะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้ถือว่าติ
นี้ ก็นั
อ่า
ถือว่าไหม
บได้
ก็เหมือนติเตียนผมว่าบางทีแบบ
เออ
เขาอาจจะพูดไปเลยเหมือนแบบบางคนอาจแต่ง